วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟมันตสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามนะครับ
จ้ะ
เทปนี้คือเทปต้นเดือนนะน้องเป่า ต้องบอกก่อนนะครับวัตถุมงคลของเราในของอาจารย์เนี่ยหลากหลายมากนะครับ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนยาวีอิสระเอ้ยไทยจีนยาวี
เครื่องราง
อ่าเครื่องราง แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องรางเนี่ยเป็นวัตถุมงคลหนึ่งที่สมาชิกชอบ
ใช่แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าความหลากหลายในเครื่องรางของอาจารย์แขกเนี่ยเยอะมาก บอกใบ้ไปเลยครับว่าในสัปดาห์เนี่ยเครื่องราง
ถูกต้อง
และเป็นเครื่องรางที่อาจารย์แขกไม่เคยออกมาก่อน
เป่าก็ไม่เคยเห็นนะ
และก็ไม่เคยเห็นว่าที่ไหนออกมาก่อนด้วย
ใช่แล้ว
ผมบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลมวลสารเนี่ยมันต้องเข้มเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
และต้องบอกก่อนนะครับว่าสมาชิกที่เพิ่งมาดูหรือดูแล้วตัดสินใจช้าหมดแน่
จ้ะ
นะครับ มันจะเป็นไฮไลท์มากๆเทปนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับ อยากให้สมาชิกตั้งใจชมให้ดีนะครับ เพราะว่าเทปเนี้ยของหมดเร็วแน่ๆ ผมมั่นใจนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปพบอาจารย์แขกรือสอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตัดสยามครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมันตัดสยามในอีกแนวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในแนวเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลสายมูนะปัจจุบันนี้เลย
ครับ
คือเราหลีกไม่ได้หนีไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาแรงมาก
อืม จริงครับอาจารย์
กระแสท้าวเวสสุวรรณมาแรงมากหลายๆคนสร้างท้าวเวสสุวรรณซึ่งถ้าใครที่ชำนาญในการสร้างท้าวเวสสุวรรณจะรู้ว่าสร้างท้าวเวสสุวรรณไม่ยากแต่ถ้าจะทำให้มีพุทธคุณเหมือนตัวท่านมาเองอ่ะมันยากยากถึงยากมากๆเลย
อืม จริง ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นในประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
ที่ขึ้นมาแล้วมีชื่อเสียงแบบยั่งยืนและยาวนาน
ค่ะ
ครับ
อ่าที่มันหนีไม่ได้เลยก็คือท้าวเวสสุวรรณของเจ้าคุณศรีแห่งวัดสุทัศน์
ใช่แล้ว
อ่าใช่
อ่าที่สร้างมาเพื่ออ่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่างที่อ่าพระพุทธบาท
ครับ
ในการที่ทำการบูรณะทางขึ้นพระธาตุพระพุทธบาท
พระพุทธบาท อ่า ครับ
ของสระบุรี
ครับ
แล้วช่างเนี่ยเกิดการเป็นโรคไม่สบายแปลกเจ็บไข้ได้ป่วยมีอุบัติเหตุกันเป็นจำนวนมาก
อืม อ่า ครับ
เขาก็เชื่อมาจากผู้ผีปีศาจเนี่ยกวน
ค่ะ
อืม ครับ
เจ้าคุณศรีตอนนั้นนะท่านถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่ดูแล การบูรณะพระพุทธบาทสระบุรี
ครับ
อ่าท่านก็เลยสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา
ครับ
อ่าโดยนำรายได้เนี่ยบูรณะพระพุทธบาทแล้วก็เอาวัตถุมงคลส่วนหนึ่งเนี่ยแจกให้กับช่าง
อืม อืม
อ่าที่ทำการซ่อมแซมพระพุทธบาท อ่าที่สระบุรีขึ้นมาก็เลยกลายเป็นประสบการณ์กันอย่างยาวนาน
ครับ
อ่ารองจากเจ้าคุณศรีมาเนี่ยก็มีอีกทั้งหลายๆวัดที่สร้างมาไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดละมุด
อืม วัดละมุด
ที่สร้างในแบบฉบับของท้าวพันตา
อืม
อืม
อ่าก็ดังหรือแม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณในอาจารย์รุ่นหลังๆไม่ว่าจะเป็นอย่างของหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์
อืม
อ่าก็มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณมาอย่างยาวนานหรือแม้กระทั่งอ่าหลวงพ่อกล้วยวัดหมูดุดแห่งจัน
อ่า
อืมใช่
จันทบุรี
ค่ะ
ครับ
อ่าหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์สายพุทธาคมอย่างอ่าสายของหลวงพ่อสุวัดปากคลองมะขามเท่าคือหลวงปู่บุญวัดบ้านจาน
อ่าใช่
อ่าก็มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณมาแบบยาวนานและมีชื่อเสียง
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยในกระแสที่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมามีชื่อเสียงแบบยาวนานแล้วก็
ฟีเวอร์ ครับ
fever มากเนี่ย
ครับ
อ่าณปัจจุบันนี้ยกให้แก่วัดจุฬามณี
อาจารย์อิฐ
ใช่แล้ว
ก็คือวัดดั้งเดิมของหลวงพ่อเนื่องซึ่ง
อ่า
ค่ะ
ตัวหลวงพ่อเนื่องเองเนี่ยท่านก็สร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีความเคารพนับถือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
พอมาในชั้นอาจารย์ปัจจุบันก็คือทางอาจารย์อิฐเนี่ย
อาจารย์อิฐอืม
อ่าท่านก็มีการนับถือท้าวเวสสุวรรณมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็อาอาจจะเป็นแบรนด์ท่านเลยก็ว่าได้ก็เลยทำให้ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬาเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างยาวนานอย่างทุกวันนี้
ครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหนีไม่ออกตรงที่ fever แห่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยณยุคปัจจุบันเนี่ยเกิดมาจากวัดจุฬามณี
ใช่ครับ
อ่าแต่ไม้เด็ดเคล็ดลับในการสร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันบูรพาจารย์โบราณเขามีสอนมาหลายรุ่นหลายแขนงอ่าบางคนเนี่ยก็ทำท้าวเวสสุวรรณโดยตรง
ครับ
อ่าบางคนก็อ่าเอาท้าวเวสสุวรรณมาทำเป็นผ้ายัน
อืม
บางคนก็ทำเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
แต่วัตถุมงคลประจำวันเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ยังไม่มีใครทำเลยรับประกัน
ไม่มีใช่ไหมอาจารย์ไม่มีเออผมว่าไม่มี
ยังไม่มีใครทำ ก็คือเป็นอาวุธของท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ก็คือกระบองที่พญาท้าวเวสสุวรรณถือเราจะเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถือกระบองมีกระบองเป็นอาวุธ
ครับ
แล้วก็หากเราว่าคาถาเกี่ยวกับอาวุธห้าประการแห่งความปราบที่ถ้าเราพูดถึงการปราบพวกผู้ผีปีศาจเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วอันดับแรกถ้าคนเล่นเครื่องรางของขลังหรือครูบาอาจารย์สายไสยเวทไสยศาสตร์เนี่ยก็จะต้องนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิม
ครับ
อ่าซึ่งมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยตัวคาถาที่ใช้ในการเสกเนี่ยเขาเรียกคาถาอาวุธห้าก็คือมีอาวุธห้าประการ
อ๋อครับ
อาวุธทั้งห้าประการหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีกระบองแห่งท้าวเวสสุวรรณอยู่ในตัวคาถาด้วย
มีกระบองด้วยอ่า
อ่ามีกระบองด้วยก็คือเราจะท่องให้ฟังแล้วกัน
ครับ
ก็คือคาถาอาวุธห้าของสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยในการอาราธนามีดหมอ เขาจะว่าอย่างนี้ บทบทบทเชิญครูเราไม่พูดให้ฟังนะก็จะต้อง
อ่าครับ
ค่ะ
มีบทเชิญครูก่อน
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่นี่คือเรามามาถ่ายทอดมาถ่ายทอดว่าความขลังกับความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ย เกิดมาจากว่าตัวท่านหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านได้อัญเชิญ
ครับ
อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าประการของผู้เป็นใหญ่ บรรจุพุทธคมนั้นลงไปในอยู่ในมีดหมอ
มีหมออืม
เลยทำให้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีความเข้มขลังมาก
อืม
อ่าตัวในคาถาเนี่ยหัวใจคาถาแห่งการที่บรรจุลงไป หนึ่งสักกะสะ วชิราวุธังสักกะสะก็คือพระอินทร์ อ่าพระอินทร์เนี่ย
พระอินทร์อ่า
ถือว่าเป็นท้าวสักกะ
ท้าวสักกะ
ในภาษาบาลีเรียกว่าสักกะสะ
อ๋อ
อ่าก็คือท้าวสักกะ วชิราวุธังก็คือวชิราวุธ
วชิราวุธ
อ่าอาวุธของท่านอ่าอ่าอ่า
แห่งพระอินทร์ อ่าสักกะสะวชิราวุธังนี่คืออันที่หนึ่ง
อ่า
สองยะมัสสะในนาวุธัง
อืม
ยะมัสสะก็คือในตาแห่งพญายม
อ๋อ
ยะมัสสะก็คือพญายม
อ๋อ
พญายมเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เป็นใหญ่แห่งยมโลก
อืม
อืม
อ่าในภาษาบาลีเรียกว่ายะมัสสะ
อย่างมัสสะอ่า
อ่าอาวุธท่านคือในยนาวุธังก็คือในตา
ในตาท่าน
อ่าใน
อ๋อ
อ่าอ่า
ตาก็คือสักกะสะเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งพระอินทร์
อ่าอ่าพระอินทร์
คนที่สองก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อ่าอ่า
อ่าในยนาวุธัง
อ่า
อ่า สักกะสะวชิราวุธังยะมัสสะในนาวุธัง
ครับ
อารวกะสะ
อืม
ทุสาวุธังอารวกะสะเนี่ยเป็นเป็นพญายักษ์
อืม อืม
อ่าเป็นพญายักษ์อ่าแล้วก็อาวุธท่านก็คือผ้า
อืม
เป็นผ้า
อ๋อ
เขาเชื่อว่าผ้าเนี่ยถูกกางออกไปที่ไหนเนี่ย อ่าที่นั่นก็จะบรรลัยแห้งแล้งอ่าถึงขั้นว่าอ่าล้มล้มหายตายจากได้เป็นกองทัพพญามาร
อืม
อื
อ่าก็คือตัวท่านเนี่ยจะเป็นผ้ามีผ้าเป็นอาวุธ
ม อืม ครับ
อืมอืม
อ่ามีผ้าเป็นอาวุธ อ่า หนึ่งนะนะก็คือสักกะสะ
ภาษา
อ่าพระอินทร์อืม
วชิราวุธังสองคือยะมัสสะในนา
ยักษ์สะ
อ่าพญายมราช
วุธังสามอารวกะสะก็คือ
อารวะ
อวกาศ
ยักษ์อารวกะสะ
อ่ายักษ์
ทุสาก็คือผ้าวุธัง
อ่าอ่าอ่า
อ่าสักกะสะวชิราวุธังยะมัสสะในนาวุธังอารวกะสะทุสาวุธัง
ยามสะ อาวกสะ
ครับ
เวสสุวรรณัสสะ
โอ
เวสสุวรรณอ่า
้ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าเวสสุวรรณัสสะ
อ่าอ่ามาละ อ่า
คทาวุธัง
อ๋อ
คาถา
อ่าก็คือ
คาถา
อ่า
คทาแห่งพญาท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็อันที่ห้าคือจัตตาโรวา
จัตตาโลวา
อาวุธานังก็คือจักรแห่งพระนารายณ์
อ๋
โอ
อ่า
้
อ
เนี่ยก็คืออาวุธทั้งห้าประการที่อยู่คุณวิเศษแห่งอาวุธทั้งห้าประการที่อยู่ในมีดหมอ
หลวงพ่อเดิม
ของหลวงพ่อเดิม
อื
อืมอืมอืม
อ่าที่ทำให้มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยเข้มขลังมาก
ม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นวชิราวุธแห่งพระอินทร์
อ่า
พระอินทร์
ฆ่า อมนุษย์
ค่ะ
อืม
ได้ที่มีพันปีไม่ว่าจะเป็นภูษาหรือผ้า
ค่ะ
พระของยักษ์
อ่าแห่งอรวกษะที่
อืม
สามารถฆ่าประหัตประหารกองทัพพญามารได้
อืมอืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นในตาแห่งพญา
ตา
พยม
ยม มองไปที่ไหน
บรรลัย
พูดผีปีศาจบรรลัยกันที่นั่น
อื
อ่าฮะ
อ่ารวมถึงกระบองแห่ง
ม
ก็บอก
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับครับ
กระบองแห่งท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้วเนี่ยความหมายคือผู้ปกป้อง
อืมถูกป้อง
คนคิดว่ากระบองเนี่ยเอาไว้ทุบตีแต่จริงๆแล้วน้อย
อ่าใช่
กระบองแห่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสัญลักษณ์คือผู้ปกป้อง
อ
อ๋
มีกระบองท้าว
ืม
อ
เวสสุวรรณไปเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับอ่ามีผู้พิทักษ์ปกป้องรักษา
ปกป้องเราคนที่พกพาอ่า
อ่าเราตลอดเวลา
ครับ
เราจะเห็นได้จากว่าอ่าพวกพญายักษ์ที่เฝ้าทวารบาลทั้งหลาย
ค่ะ
อืมอืม
จะถือกระบอง
กระบอง
กระบองอืม
อ่าจะถือกระบองเป็นหลัก เพราะจริงๆเนี่ยกระบองแห่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในบุรพาจารย์สมัยโบราณเรียกว่ากระบองมหากัน
อืม อืม
อ๋อกระบองหมากัน
อ่าเป็นกระบองแห่งมหากัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบองท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ไม่เคยมีใครเอามาทำโดด
ค่ะ
ไม่เคยเลยไม่เคยเห็น
ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่บอกไงเอาแค่ตัวคาถาบรรจุประพันธ์เป็นยัน แล้วใส่ไปในมีดหมอใส่ไปในผ้ายันเท่านั้น
แต่ต่อไปจะ
อืม
แต่ว่าเอามาทำเป็นกระบ
เห็นเยอะ
<laughs>
องล้วนๆเนี่ยยังไม่มี
แต่ต่อไปจะเห็นเยอะ
แต่ต่อไปก็ลองดูใจมีเยอะมากอ่า
จะเห็นเยอะจะเยอะมาก
อาจารย์เราไม่สามารถทำเป็นเนื้อนวะหรือเนื้อโลหะได้
คือตามทำได้แต่ตามตำราโบราณเขาบอกว่าอ่ากระบองแห่งมหากันเนี่ยจะต้องมาจากสามอย่างรวมกัน
สามอย่างรวมกัน
อ่าก็คือต้องมาจากสามอย่างรวมกันคือ
มีอะไรบ้างอาจารย์
หนึ่งก็คือต้องมีพลังจากวชิราวุธสายฟ้า
อ่า
วชิราวุธสายฟ้า
ก็คือสักกะสะ
อ่าของพระอินทร์
ถ้าวชิราวุธเนี่ยก็คือสายฟ้า
อืม อ่าสายฟ้า
เป็นเป็นวัตถุเป็นวัตถุเวทหรือเครื่องรางของขลังที่สร้างสายฟ้า
ค่ะ
ครับ
อ่าก็คือหนึ่ง ต้องมาจากสายฟ้าต้องมี
ทองแดงเถื่อน
สายฟ้า
สายฟ้าเพราะว่ากระบองเป็นแค่ผู้ปกป้อง
อ่าอ่า
อืมอืม
อ่าก็คือมาจากสายฟ้าสอง
อ่าอ่า
ต้องมาจากต้นไม้ อ่าที่มีอายุยืน อ่า
อายุ
อ๋อ
มีอายุ
ยืน
แต่
ยืน
อ๋อ
ต้นไม้อะไรก็ได้
อ่าต้นไม้ก็ต้องเอาชื่อที่เป็นมงคลนาม
อืมอืมอืม
อ๋อแต่ต้อง
อ่า
อืมอืม
อายุยืนด้วยเอาง่าย
ต้องต้องเป็นต้นไม้ที่อายุยืน
ค่ะ
สามเลยก็คือการที่เราจะเอามาทำเป็นของมงคล
ๆครับ
บุรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาก็เลยยกย่อง ไม้มะขามฟ้าผ่า
อ
อ๋อ
ื ม
อ่าไม้มะขามฟ้าผ่า
ไม้มะขามฟ้าผ่ามันคือของทนสิทธิ์ด้วยพระอาจารย์
ของทนสิทธิ์
ใช่
อืม
แต่ต้องเป็นมะขามแกะตรงกลางกวงนะ
โป่งฟ้า
มะขามโป่งฟ้าปัดตลอดฟ้าผ่า
อื ม
ต้องโป่งฟ้าด้วย
อ่าปัดตลอดก็คือต้องกวงตลอดแล้วก็
ใช่อาจารย์เคยพีมา
คือ
ฟ้าผ่า
คือพูดง่ายๆต้นมะขามฟ้าผ่าก็หายากอยู่แล้ว
ต้องต้องก
ต้องโป่ง
ต้อง
วงด้วยก็คือต้อง
ฟ้าอีก
ใช่
ครบสามเรื่องที่บอก
โอ้โห
ค่ะ
ต้องเป็นมะขามโป่งฟ้า
ฟ้าผ่า
อ่าแล้วฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
แค่มะขามฟ้าผ่าก็หายากแล้วต้องมากวง
แต่บูรพาจารย์โบราณเนี่ยกระบองมหาการเนี่ยเขาทำแค่เขาทำกับของสามอย่าง
ของสามอย่าง
คือเขามีระบุเลยเอาของสามอย่างมาทำกระบองมหากันได้
ครับ
สูงสุดเอกอุเลยก็คือต้นมะขามฟ้าผ่า ยืนตาย
โป่งฟ้านี่ใช่ไหม
โป่งฟ้ายืนตาย
โป่งฟ้ายืนตาย
ตายพาย
ใช่ก็คือต้องเป็นมะขาม
ด้วย
ที่โป่งฟ้าและโดนฟ้าผ่า
อ่า
แล้วก็ยืนตาย
แล้วก็ต้องยืนตาย
โอ้โห
อ่า อันนี้คือเอกอุรองลงมาคือเขาควายเผือกฟ้าผ่า
อ๋อเขาควาย
อ๋อ อ๋อฮะ
อ่า
เผือกอ่า
อ๋อฮะ
เขาควายเผือกฟ้าผ่า
อ่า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 
อืมอืม
ก็ถือได้คุณจากสัตว์
อ่าอ่า สัตว์อ่า
อ่า
อื
อ่า
มหิงสา
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็งาช้างกำจัด
ม ค่ะ
นั่นคืออันดับสามสามอย่างใช่ไหมอาจารย์แต่สูงสุดคือนี่เหรออาจารย์
อ่าใช่ ถ้าในความคิดของคนปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยกให้งาช้างกำจัดเป็น
ใช
อ่าใช
แต่
่
่
บุรพาจารย์โบราณเขาเขาจำแนกกระบองมหากัณฑ์เอาไว้อย่างนี้ว่าเอกอุคือมะขามฟ้าผ่า
อืม
อ่าโป่งฟ้าปัดตลอด
และนี่ล่ะ
อาจารย์ก็เลยทำ
อันนี้ก็คือมะขามฟ้าผ่าโป่งฟ้าปัด
ผ่าต
โอ้โ
ตลอด
ลอดยืน
ห
อ่า
ตาย
มันมันมันมากกว่าตำราอยู่ช็อตหนึ่ง
อันนี้นะ
ช็อตหนึ่งอีก
ใช่
มากกว่าอีกเหรอ
อ่ะ
ก็คือปกติในตำราเขาจะบอกว่า ต้นมะขาม
ครับ
ฟ้าผ่า
ยืนตาย
ปัดตลอด
โป่งฟ้า
โป่งฟ้า
ไอ้โป่งฟ้า
โป่งฟ้า
อ่า
แต่ของเราเนี่ยมะขามมะขามที่เรามาทำเนี่ยเป็นปัดตลอด
ปัดตลอดเป็นยังไงอาจารย์
ปัดตลอด
มันขึ้นสองต้นคู่และเป็นช่องลมผ่า
อ๋อต้องคู่เป็นช่องลม
และยืนตายทั้งคู่
ตายทั้งคู่แล้วโป่งฟ้าทั้งคู่ด้วยไหมอาจารย์
แล้วโป่งฟ้าทั้งคู่
โ
โอ
แล้วก็โดนฟ้าผ่าทั้ง้คู่
ห เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวหารูปให้
อ่า เราเราเป็นคนเป็นพีมาเอง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ แค่แค่ต้นเนี่ยที่อาจารย์พูดก็ยากอยู่แล้วนี่ขึ้นคู่แล้วเป็นช่องลมผ่าน
ใช่ ก็ไม้เนี่ยเราเอามาทำของแค่สามอย่างเองนะ
อ่าอาจารย์พูดเลยมีอะไรบ้าง
ใช่
อ่าหนึ่งเลยก็คือตั้งใจมาทำด้ามมีดหมอ
เสือ
อ่าด้ามมีดหมอ
อ่ะมีดหมอ
อ่าสองเลยก็คือเสือ
เสือไม้มะขาม
ใช่
อ่ะเสือไม้มะขาม
หมดไปแล้ว
แล้ว
ใช้หมดไป
หายโคตร
ก็เนี่ย
แล้ว
ยาก
นี่แหละที่บอ
แล้วก็นี่
แล้วก็เนี่ย
กว่าเสือไม้มะขามที่มีประวัติไง
โอ้โห ผมถึงบอกพี่ไง
เออยิงไม่ออกอ่ะ
ว่าใครไม่มีเสือไม้มะขามแล้วพลาดไม่ได้
เนี่ย
ใช่ประสบการณ์แน่นมากอัน
ใช่
รีบๆเช่านะบอกก่อน
นี้ อันนี้ก็จับ
แล้วก็เนี่ยเราก็ไม่เคยเอาไม้เช่าเลยนะ
โอ้โ
อ่าไม่เคยเอา
อืม
ห
ไม้เช่าเลย
สุดยอดเลยอาจารย์
อ่าอันนี้นี่เรา เห็นแบบนี้นี่ใครทำปลอมก็ยากนะเพราะว่าเรายิงชื่อเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมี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 
มีชื่อมันตัด
นี่
มีโค้ดอ๋อ
สยามแล้วก็มีเลขรันเลข
ไม่ต้องมอง
อาจารย์นี่ นี่คือช่างต้องมานั่งแกะเองเนี่ยเหรออาจารย์โอ้โหโคตรสวยอะต้องบอกก่อน
แกะทีละอัน แกะทีละอันเขาขึ้นเขาขึ้นมือแกะทีละอัน
เข้าขึ้นมือแกะทีอ่านเท่ากันไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะเห็นนะว่า
ไม่เหมือนกันมันจะต่างกันตรงเกลียวนิดหน่อย
เออไม่เหมือนกันดูดิ
เพราะว่าเป็นงาน handmade มันไม่ได้งานนั้น
ใช่มันเป็นงาน handmade คือเขาตัดเท่ากันแล้วเขากึง
ใช่ ดูดิ
กึงก่อนกึงให้เหมือนกันก่อนแล้วเขา
เออ
น้องเติ้ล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 
ก็ไล่เกลียวทีละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เพราะเกลียวมันกึงไม่ได้
เดี๋ยวพี่พี่จะเห็นนะว่าท้าวเวไอ้ตะกบองเนี่ยจะอยู่ในชุดเครื่องรางผม
กระบองมหากัน
ถูก
คือเป็นอาวุธแห่งท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นที่ปกป้อง
ผมต้องใช้ อันนี้แหละผมจะจิกมาอันหนึ่งแล้วล่ะผมต้องใช้อันเนี้ย
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกท้าวเวทงานกำจัดเราไม่ทันไงเอาอันนี้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ทันด้วยไม่มีทาง
นะ
ไม่มี
ได้เลย
ท้าวเวสอ่ะ มีทีเด็ดนะแต่ยังไม่ออก
เอ
งานกำจัดพ้วกหนูไม่ได้ไงอาจารย์
ย ใช้
ไม่มี
ต้อง
นี่แหละ
แล้ว
ใช้อันนี้ไว้ก่อน
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบเครื่องรางที่ ใช้ได้จริง
อาจารย์นี่ไม่จำคือเป็นไม่จำเป็นต้องขึ้นคอใช่ไหม
แฝนพกสูงพกต่ำได้
ทำเป็นพวงกุญแจอะไรพวกนี้ได้หมดเลยโอ้โห
ได้หมดพกสูงพกต่ำได้ข้ามก็ไม่เสื่อมมีประจำเดือนข้ามก็ไม่เสื่อม
มีคาถากำกับไหม
อาจารย์ผมถามหน่อยพุทธคุณของกระบองท้าวเวสเนี่ยป้องกันภัยแน่นอนป้องกันภูตผีปีศาจ
คุมตัว
คุ้มตัวยังมีเรื่องอื่นด้วยไหม
อ่ะ
เรื่องเงินไงเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่ง
อาจารย์ อ๋อ
เจ้า
ทรัพย์
เจ้าทรัพย์อันนี้คืออาวุธของท่านด้วยใช่
ทรัพย์
ใช่เจ้าแห่งทรัพย์เพราะว่ามะขามที่ปัดตลอดเนี่ย
ไหมก็เหมือน อืม
มะขามโป่งฟ้าเนี่ยคือ ต้นมะขาม
ครับ
ชื่อก็บอกแล้วอำนาจ
อ่ามาขามอ่า
อำนาจ
โป่งฟ้าเนี่ยก็คือปัญหาไม่มี
อำนะ อ๋อ
อ่ะก็โป่งหมดทุกอย่างโป่ง
ไม่มีปัญหาติดขัด
อ่
โหชื่อไม่
แค่
า
โคตรดี
เขาบอกว่ามะขามมะขามโป่งฟ้าเนี่ยฟ้าผ่าปัดตลอดไม่ต้องไปทำอะไรหรอก
อืม
เอามาเป็นชิ้นโดยไม่ต้องแกะพกติดตัวก็ดีแล้ว
ก็มีคุณแล้ว
แค่ไม่ต้องแกะด้วยไม่ต้อง
ก็ดีแล้ว
ใช่แค่มีคุณแล้ว
ปลุกเสกด้วยแค่เอามาพกก็พอ
ก็เอามาพกก็ดีแล้ว
ก็คล้ายๆของทนสิทธิ์ไปเลยในตัวอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็คือเป็นของโทษสิทธิ์โดยไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โห
ใช่ใช่
อ่าและนี่หนำซ้ำคือปัดตลอดด้วย
ปัดตลอดด้วย
เออเออ
คำว่าปัดตลอดคือไม่ว่าจะอุบัติเหตุเพศภัยอะไรก็
มันปัดออกหมด
เขาปัดทิ้งหมด
ไม่เจอ
คือไม่โดนแคล้วคลาดปัดมาตลอดอืม
ปัดออกหมด ใช่ ขนาดว่าต้นตะเคียนที่ขึ้นคู่แล้วปัดตลอดอย่างเงี้ย
อืม
เอาศพไปฝังยังเฮี้ยนเลยนะ
อ่าใช่
เหรออาจารย์
แม่นาคอะ
อ๋อ
แม่นาคที่เฮี้ยนเนี่ยเกิดมาจากต้นตะเคียนคู่แล้วเอาศพไปฝังตรงกลาง
อ๋
อ๋
อ่าเขาเชื่อ
อ
อ
ว่าเอาอะไรไปฝังแบบเนี้ยมันจะทำให้มีชีวิตและมีพลังรุนแรง
อ๋
อืมอืมอืม
อ่า
อ
อืม
แม้กระทั่งตรงเนี้ยเขาเลี้ยงวัวกี่ตัวก็ตายนะ
เรียนไม่ได้
อืม
เลี้ยงไม่ได้
โอ้โห
เลี้ยงไม่ได้คราวนี้เราก็เอาอย่างที่บอกอ่ะ สิ่งที่เรามาทำนะด้ามมีดหมอคนทุกคนไม่ต้องหวัง
ไม่มีทางได้
ใช่ไม่มี
ไม่มี
อืม
ทุกวันนี้เล่มละแสนยังไม่ขายเลย
ทางนะ
แค่เพราะอาจารย์บอก
ใช่
เพราะว่าทำมาน้อย
เรื่อง เพราะอาจารย์บอกเรื่องมีดนี่โหแต่
เล่มละแสนก็ไม่ขาย
อยู่ชั้นชั้นสองอ่ะ
เออตั้งแต่ร้านเราอยู่ชั้นสอง
อ่าแล้ว
ใช่
ตั้งแต่เป็น
ก็
ตั้งแต่มีตังค์อ่ะ
มีตังอืม
ถ้าหลุดจากมีดมาที่ปัจจุบันที่หากันให้ควักเลยนะ
เสือ
ก็คือเสือ
ไม้มะขาม
ก็ไม่มีแล้ว
เสือไม้มะขามเนี่ย
หายากมาก
อ่าถ้ายิ่งอันไหนที่แบบ
ใช่ใช่
เอ่อแกะแบบ
สวยๆ
สวยๆเขามี
เอ่อ
เออ
อุดด้วยใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอกเคล็ดลับใครอยากรู้ไปดูเอง
อ่าอ่าอ่า
มีอุดไหม
อ่า
มีมี
มี
เออมี
มีมี
อุด
อุดด้วย
มีอุด
อุดผงด้วย
ใช่
มีอุด
แล้ว ปัจจุบันนี้ราคาแพงมากด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบอกนะครับว่าเสืออาจารย์อ่ะ
อ่าราคาแพงมาก
ผมขอพูดนิดนึงไม่ได้ขายในกลุ่มมันตะอย่างเดียวนะครับ
ใช่
ตอนนี้ไปอยู่
เล่นกันทั้งวงการพระ
ไป
ตอนนี้ไปอยู่
เสือไม้มะขามอ่ะ
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ไปอยู่กลุ่มหลวงปู่กาหลงกูงงเลยเฮ้ยหลวงปู่กาหลงมีเสือ
เล่นกันทั้งวงการพระ
เสือที่ไม่คุ้นๆว่าเสืออาจารย์แขกไปอยู่ในกลุ่ม
เล่นกันทั้งวงการ
พระเครื่องหลวงปู่
แต่
พระเพราะว่าประสบการณ์เยอะ
กาหลง
อืม
มันมีประสบการณ์หนังสือพิมพ์ที่ยิงไม่เข้าไง
เออแค่แค่ไม่ผมแค่งงว่ามันไม่ได้อยู่ในวงการมันตานะตอนนี้ไปอยู่ในกลุ่มเพจพระคนอื่น
อ่าใช่
ใช่เยอะเยอะ
แล้ว
แต่เขาก็เขียนว่าอาจารย์แขก
ไปหมดอ่ะ
เขียนอาจารย์แขกเลย
เขียนอาจารย์แขกเลย
อ๋อ
เขียนอาจารย์แขกเลยเสือไม้
เขียนอาจารย์แขก
อ๋อ
มะขามอาจารย์แขกหรือสอเลย
เลยแล้วมี คนอื่นซื้อด้วย
อ๋อ
แล้วก็ให้ขายเลย
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อไม่กี่วันเนี่ยไปเดินตลาด ตลาดพระที่สายใต้
เอสซี
อ่า มีแผงพระอาจารย์แขกด้วย
เฮ้ย
เป็นไง
เจ๊ง
เฮ้ยอ่า
วางขายของมาจากสยามคู่กับอื่นเดินไปอาจารย์สวัสดีครับแล้วก็เอ๊ะอะไรโอ้โหหันไปในแม่งของกูเต็มเลย
<laughs>
เลยถามมีคนซื้อไหมอาจารย์ เอฟ ซี จารย์วันนี้เยอะนะ
อ่า
ซื้อเยอะอีกคนหนึ่งเดินมา มึงรู้ไหมมันแฝงอะไร
แฟนอาจารย์
ไอ้ท้าวเวสสุวรรณงา สององค์ด้วยกูบอกเฮ้ยมึงได้สององค์ไง
แค่องค์เดียวก็ยังเหนื่อยเลย
อาจารย์ ผมซื้อมาแล้วอันหนึ่งแล้วผมไปซื้อจากคนที่ซื้อมาอีก
โอ้โห
เนี่ยคนขอซื้อผมเต็มเลยจริงเหรอพอกูเดินไปอาจารย์ครับยกมือไหว้กูอาจารย์มีขุนช้างไหมอาจารย์
รู้จักเยอะผม
บอกโอ้
คนดัง
รู้จักเยอะ
เต็มเลยเอ้า
คนดัง
คนดัง
กูไม่รู้จักเลยแล้ว เซียนพระทั้งหมดเลย
อ่าอ่าอ่าเชื่อเชื่อ
บอกนี่อาจารย์อาจารย์เดินขึ้นมาบนเนี้ยเซียนเซียนที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์บานเลย
เชื่อเชื่อ
คนดังคนดัง
ก็ถึงบอกว่า
เดินไปที่ตู้ๆอ่ะ มีอยู่สองสามคนอ่ะถ่ายรูปมาอาจารย์ครับผมเป็น เอฟ ซี อาจารย์เลยเนี่ยผมขึ้นมาอยู่บนเนี่ยอาจารย์ผมต้องแก้ไขหัวจุ้ยยังไง
ให้อาจารย์ดูเลย
เต็มไปหมดเลย
ถือโอกาสถือโอกาส
เออถือโอกาสแต่เราก็ดูให้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยดูให้นิดๆหน่อยๆเราก็กำลังจะบอกว่าวัตถุมงคลอ่ะ
เออเออเออ
ปัจจุบันเนี่ยมันตะเนี่ยแม้กระทั่งในเว็บยูอมเลตก็มีขาย
อ่าใช่ใช่
อืมอืมอืม
เข้าไปดูเลยในหน้ากระดานเว็บยูก็มีขายนะ
ใช่ ใช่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 
เรายังไปปิดคชลักษมีเหรียญรุ่นแรกเรากลับมาเลย
โอ้โหหายากมาก
เออเหรียญคชลักษมีรุ่นแรกอ่ะเราก็ยังไปปิดกลับมาเลยนะ
หายากมาก
อ๋อ
จะมีอ่อยไหมอาจารย์
มีไหมอาจารย์
ไม่รู้ดูกัน
สมาชิกอยากได้มากเลยอาจารย์
<laughs> อยากได้เวอร์
นี่เราเพิ่งเราเราเพิ่งไปปิดกลับมาสองเหรียญ
เพราะว่าก่อนหมดเยอะเพราะอาจารย์ลงดวงไงอยู่ที่ไหนอาจารย์
อยู่ที่ไหนรู้ไหม เหรียญหนึ่งอยู่ประจวบเหรียญหนึ่งอยู่กระบี่
โอ้โห โอ้โหไปลงใต้อ่ะ
โอ้โหแม่งอยู่ใต้ลงใต้
ไปลงใต้อ่ะ
เอออยู่อยู่อยู่สองเหรียญแล้วเราถามว่ารู้จักไหมผมรู้รู้จัก
อืมอืม
อ่ารู้จัก แล้วแล้วแล้วรู้ไหมว่าใครก็ผมรู้ว่าอาจารย์เนี่ย
เออ <laughs>
เอาแล้วไม่รู้ราคาเหรอ ผมก็ไม่รู้เขาเล่นเท่าไหร่แล้วอ่ะผมไม่ได้
เออเออ
อืมใช่เพราะ
ดู
อาจารย์ก็เลยอาจารย์ก็เลยปิดมาเพราะว่า
ตอนนี้
ก็เลยปิดมา
เป็นของไม่มีไม่มันไม่มีราคากลางอืม
ใช่ไม่มีแล้วใช่
เรากำลังจะบอกว่าเนี่ยกระบองมหากันเนี่ย
ครับ
โหดพอกัน
ถูกต้อง
มีคาถาไหมอาจารย์
ไม่มีแต่ถ้าเราจะใช้ก็ใช้หัวใจมันที่อยู่ในมีดอ่ะ
ไม่มี อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
อ่า เวสสุวรรณสะ
อ๋อ
เวสสุวรรณศาสตร์นะ
คาถาวุธัง
คาถาวุ
คาถาวุธัง
อ่า
ธัง
แค่นี้เองเวลาเราจะใช้เราจะมาใช้ป่าพูดผีปีศาจอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
เราก็นึกถึงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ว่าเวสสุวรรณสะคาถาวุธังแล้วก็ตีเลย
เวสสุวรรณศาสตร์คาถาวุธังโอเค
ใช้ตีได้เลยนะตี
ตี
ตีได้เลยเหรอ
ตีอะไรอะอาจารย์
ใช่ตีของที่เรา
แต่ตีแต่ตีคนนี่ไม่ได้มั้งเดี๋ยวบ้า
ไม่ตีพวกคุณคุณใส
อุ้ย
อ๋อตีของ
อาถรรพ์มนต์ดำอะไรเงี้ย
ตีที่เอาของที่
อ๋อถ้า
อ่าตี
เราคิดว่าไม่ดี
เอาอย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมติจะเข้าบ้านว่าบ้านเฮียนก็ตีพื้นได้
ปราบอ่ะ เจ้าเจ้าเจ้าที่มันอยู่ไม่ได้นะ
ขอพื้น อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวงั้นก็จะตี
อ่าเอา
อ้าวอย่าตี
เลยพก
เอาเอาเฉพาะแบบพกติดตัว
อะไรก็อย่าตีเลย
อ่าพกพก
แล้วเราแบบ ไปนอนที่ไหนแล้วมีแบบมันหลอกกูอะไรเงี้ย
อ่าว่ามันไม่ดี
อืมอืมอืม
จัด
ค่อยเคาะ
จัดไปหรือว่าถ้ามีแบบปวดตรงนู้นตรงนี้ลองลองดู
งี้ อาจารย์งี้ถ้าผมไปโรงแรมเนี่ยผมเตียงเตียงเตียงแล้วค่อยนอน
ไม่ต้องตีพกกับมันก็ไม่ยุ่งมึงแล้ว
อ๋
อ๋อโอ
พก
อ
เคดูว่าผมต้องไปตีเตียงก่อนเอ้ยกูจะนอนนะเว้ยเฮ้ยอย่ากลัวด้วย
เอาไว้ก็ไม่ยุ่งแล้ว พกพกเอาไว้ก็ไม่ยุ่งแล้วพกเอาไว้ก็
โอเคโอเคโอ
โอเคค่ะ
ไม่ยุ่งแล้ว
เคโอเคราคาแล้วอาจารย์
อ่า
จำนวนด้วยอาจารย์
เอออันเนี้ยเราให้ให้บูชาได้อยู่ที่สี่ร้อยอัน
จำนวนละ
โห
สี่ร้อยชิ้นนะโอ้โคตรน้อย
อ่า
โหยตายแล้ว
อาจารย์ คุณช้าง
เพราะว่าเราเราต้องเก็บไว้เพราะกูเจอประสบการณ์จากเสือกูไม่มีเลยแล้วเนี่ย
ต้องต้องบอกก่อนนะว่ารูปหล่อขุนช้างเนี่ยอาจารย์ให้เจ็ดร้อยนี่ไม่พอนะทะลุทะลวง
ตอนนี้หมดแล้วอาจารย์
ขุนช้างอาจจะไอเสือเนี่ย
สำนวนนี้ให้สี่ร้อย
เสืออาจารย์หมดเลยใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่เหลือเลยใช่ไหม
ไม่เหลือเสือไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือสักตัวเลยซื้อกลับมาตัวสุดท้ายหกพันห้า
โอ้โห
โอ้โห
ตอนเราจำหน่ายแค่เท่าไหร่เองพัน
สองพันห้า
สองพันห้า
พันไม่ครั้งแรกเลยพัน
สองพันห้า
พันห้า
ห้า
พันห้า
แล้วก็กระโดดขึ้นมาสองพันห้า
ใช่ อ่าใช่
ใช่ใช่
เพราะเราเก็บไว้สองทีเพราะเราลดลงทุนเยอะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อะ
อ่าเราจำได้เลยขายตอนตอนนั้นครั้งแรกเลยพันห้า
อ่า อ่าใช่ใช่อาจารย์ที่ความจำดี
แล้วพอเรามาเปิด เรามาเปิดร้านใหม่มันตะสยามขายอีกทีสองพันห้า
มากอะ
เออโอ้โห
อ่า
เหมือนโกหกอาจารย์นะ
อาจารย์ โกหกอาจารย์ไม่ได้นะความจำเป๊ะ
อ่า
ความจำเป๊ะ
คราวนี้อันเนี้ยเราก็เก็บไว้ก่อน
โอเคไว้ก่อน
อ่าเก็บไว้ก่อน
สร้างพร้อมกันไหมอาจารย์
ทำพร้อมกัน
โอเค
ก็คือมวลสารเป็นไม้เดียวกันโอ
ก็ต้นเดียวกัน
อืม
ต้นเดียวกันทำทีเดียว
้
มีรูปใช่ไหม
โอ้หาเหนื่อยเลยนะ
แล้วก็ การที่จะทำกระบองมหาการอ่ะมันมีเคสอีกอย่างนึง
อ่าอาจารย์บอกมาเลย
ด้วยการที่มันร้อนอ่ะ
อ่ะกระบองเนี่ย
มึงรู้ไหมทำยังไง
ทำไงอาจารย์
เอาไปแช่น้ำอยู่หัวตะพานสามปี
อ๋อใช่
โอ้โห
ใช่ใช่
หัวตะพานที่สำนักสามปีอาตึงไม่คนเอาลงไปเอาอวนไปผูกเอา
ใช่ใช่
อืม
ไปแช่น้ำอยู่หัวตะพานสามปี
โอ
อืม
้
ให้มันดับความร้อนของไม้
อืมอืมอืม
โอ
เพราะเรามาทำเป็นเครื่องรางที่รุนแรงมาก
้ เออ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 
อ่า
อ๋ออาจารย์ต้องไปแช่น้ำสามปีเนี่ยโอ้โหถือว่าทำไมออกช้า
สามปี
อาจารย์เนี่ยให้หนูนะหนูเงานะ หนูถูสเงาแล้วอาจารย์
ราคาอาจารย์ขอราคาดีกว่า อ่ะ
อันละหนึ่งพันพอ
ฮะ
พันเดียว
พันเดียวพอ
จริงเหรอ
โอ้โหสมาชิกรีบเลยนะครับ
โอ้ยตายแล้วดูว่าตอนแรกดูว่าสองพัน
อ่า อันนี้แกะยากกว่าเสือนะ
ก็ใช่ไง
ใช่ไง
ค่าค่าแกะอันสี่ร้อย
ก็ใช่ไงเสือพันห้าตอนแรกตอนแรกผมคิดในใจว่าอย่างน้อยก็เข้าเสือแล้ววะพันห้า
ซื้อบอกพันห้าเลยเริ่มต้น
พันเดียวพอ
โอ้
ตอนแรกดู
ค่า
พี่
ว่าสองพันด้วย
แกะสี่ร้อยแล้วนะ
พี่ครับรีบเลยนะ
จริง
ใครช้าอดแน่นอน
จริง
สองชิ้นนี้เราเอานะ
แน่นอนเพราะเลขนี้เลขสวยด้วย
แน่นอน เหรอ
เออ
ใช่เมื่อกี้มันเอาเลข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 เดี่ยวมามามาถ่ายใช่ไหมหลักหลักหนึ่งถึงร้อย
นี่เรียกอะไรวะ มองไม่เห็น
สิบห้า
นะ แต่เจนนี่เก็บไว้
สิบแปด
เลขสวยครับอาจารย์
เลขสวยด้วย
อ่าโอเคอาจารย์ให้สี่ร้อยชิ้นนะครับราคา
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทถูกมากถูกจริงๆช่วงนี้อาจารย์ใจดีไว้วันนี้
ถูก ใช่
อ๋อ
ขึ้นคาถาเลยก็ได้นะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
เวสสุวรรณสะ คาถาวุฒัง
อ๋อขึ้นขึ้นในขึ้นใน YouTube ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
เวลาเราใช้เนี่ยให้ตี
ให้ตี
สมมติถ้าเกิดเนี่ยเราไปเจออาราธนานะนโมสามจบนโมตัสสะเสร็จปุ๊บ
ครับ อ่า
มีคาถาอะไรก็ว่าไป
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แต่เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็หยิบขึ้นมา เวสสุวรรณสะคาถาวุฒังแล้วก็ตีเลย
เรา
ตีเข้าไปสมมติถ้าเป็นลูกแบบเป็นฝงเป็นฝีเป็นฝีก็ได้นะ
เป็นฝีก็ตีได้อาจารย์
เป็นฝีที่ตียุบนะ
โอ้ยเอาละมือ
อ่าแต่ที่เคยลองก็คือลองซีด
อ๋อซีด
ซีด
ไอ้จ๋า
งี้หมวยก็ต้องไปตีกันดิหมวย
ไอ้
อ่าอ่า
เป็น
จ๋า
ลูกน้องลูกน้อง
อ่า
อืม
เราอะแอดมินอะ
ครั้งแรกมันมือบวมครั้งแรกอ่ะจะบอกมาที่จ๋าแล้วก็ตีแล้วมันยุบ
อืม อาจารย์ใช้กระบอกนี้ตีเหรอ
ใช่แล้วก็ทีหลังมันไปทำอะไรมาไม่รู้มันบวมกลับมาอีก
อืม
เพราะซีดมันบวมกลับมาอีก
อ่าอ่า
ใช่ใช่
อ่ามันก็เลยไปคว้านผ่ามันบอกรำคาญก็เลยไปคว้านผ่าแต่เคยลองแล้วมันยุบเลยนะ
อ๋อตอนแรกตีอยู่
อืม
อ่ามันยุบ
อืม
นั่นแหละ
โอเค
โอเคสี่ร้อยชิ้นนะครับราคาหนึ่งพันบาท
ถูกต้อง
เพราะนั้นนี่ แต่เรามั่นใจว่าแพง วันหน้าแพงแล้วก็
แต่ผมมั่นใจว่าหมด <laughs> ผมมั่นใจว่า
มีมีคนทำแน่นอน มั่นใจว่ามีคนทำก๊อปแน่นอน
ผมมั่นใจว่าผมจะไม่ขออาจารย์เพิ่ม
ถูกต้องถูกต้อง
เราไม่รู้แล้วเก็บไปมั่งเดี๋ยวไม่มี
อาจารย์บอกไม่ได้แล้วกูกูไม่ให้แล้วเนี่ย
อ่า
แล้วกูไปซ่อนก่อน
นั่นแหละมันอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงบอกเลยแล้วแต่ดวง
เออ ครับ ครับ อ่ะสุดท้ายนะครับต้องบอกก่อนว่ากระบองเนี่ยใครสนใจต้องรีบเลยน้องเป่าเพราะอาจารย์วันนี้อาจารย์ใจดีราคาถูกมาก
ค่ะ ใช่แล้ว จริง
อาจารย์ให้แค่สี่ร้อยกระบองนะครับราคา
ค่ะ หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาทใครช้าอดใครคิดนานอดต้องบอกก่อนว่าหมดแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้ผมเอาผมไปประกาศว่าหมดแน่นอน
ใช่แล้วเลือกเลขไม่ได้นะแจ้งก่อน
อ่าเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกับเสือ
ไม้มะขาม
ไม้มะขามไม้มะขามหมดแล้วตอนนี้มีมีลูกค้าให้มา แปดพัน ยังหาให้ไม่ได้นะครับก็ใช้กระบองไปก่อน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อทางเพจหลักๆของเราได้เพจหลักๆของเรามีสองเพจใหญ่ๆนะครับก็มีเพจมันตัดสยามกับเพจ
ค่ะ ร้านพระเครื่องมีตังค่ะ
อ่าเพจมันตัดสยามนะครับก็จะมีเพจรายการมันตัดสยามนะครับน้องหมวยดูแลอยู่นะครับเพจก๊อฟมันตัดสยาม เอฟ ซี นะครับเพจมันตัดสยาม เอฟ ซี แล้วก็เพจร้านมันตัดสยามนะครับสาขาหาดใหญ่ครับ
ค่ะส่วนร้านพระเครื่องมีตังนะคะก็จะมีอยู่สองเพจค่ะร้านพระเครื่องมีตังสงขลาซึ่งน้องโน้ตเป็นคนดูแลนะคะแล้วก็เพจเป่ามีตังค่ะน้องเป่าเป็นคนดูแลเองค่ะ
อ่านิดนึงครับเมื่อกี้ลืมอีกเพจหนึ่งเพจร้านมันตัดสยามนะครับอยู่พันทิป
<laughs> โอเค
หรือใครสมาชิกนะครับที่อยากมาดูวัตถุมงคลของจริงนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ร้านนะครับร้านเรามีอยู่สองร้านคือร้านมันตัดสยามสาขารังสิตนะครับอีกสาขานึงคือร้านมันตัดสยามนะครับสาขาพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับก็มาได้นะครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้สมาชิกนะครับกดไลค์กดแชร์เพจต่างๆที่เราบอกไปนะครับ
จ้ะ ค่ะ ประมาณชั้นสาม จ้ะ
กับช่อง YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์กด
ถูกต้อง
subscribe subscribe และกดกระดิ่งอ่าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับสมาชิกจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆอย่างนี้
กดกระดิ่ง จ้ะ ถูกต้อง
ใครดูช้าหมดแน่นอนนะครับใครสนใจรีบเช่านะครับและวันนี้นะครับเราสองคนลาสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ